แก้ไขปืนติดขัดนะครับ Failure Fire หรือกระสุนด้าน ง่ายๆกระสุนด้านแหละ ปลดปืนปืนปลอดภัยปอกยัดเข้าไป จำลองว่า ง่ายๆกระสุนด้านแหละ ครับ โอเค ดู ตบ ง่ายๆ ปอกบวม วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ very hard มากเจอปอกบวม ตัวปืนปลอดภัย จะเจอปอกบวมแล้ว Rack ไม่ออกมันจะ Rack ไม่ออกนะครับ มันจะ Rack ไม่ออก ทำยังไงนะครับดูกัน Rack ไม่ออกโอเค แบบนี้เองอย่าลืมถอดแม็กออกก่อนนะ โอเค double feed หาปอกก่อนปอกไหนวะปอกนี่ ปอก อาการมันตัวปืนปลอดภัยใส่ปอกเข้าไปสไลด์ไว้ กระสุนใส่เข้าไปกดสไลด์นี่มันจะชนกันนี่ชนกันแบบนี้นะครับแก้ยังไง เอ้ย ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก จะดึงแม็ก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 ไม่ออกแก้ยังไงมาดูครับ บัฟฟิต แบบนี้แหละ